สุนาโตเมภันเตสังโฆ อะยังอิทันนาโมภิกขุสัมภุราสังฆาทิเสสาอาปติโยอาปเช อาปติปริยันตังเอกจังชานาติเอกจังนะชานาติระติปริยันตังเอกจังชานาติเอกจังนะชานาติอาปติปริยันตังเอกจังสรติเอกจังนะสรติระติปริยันตังเอกจังสรติเอกจังนะสรติอาปติปริยันเตเอกเจเวมติโกเอกเจนิเพมติโก ระติปริยันเตเอกเจเวมติโกเอกเจนิเพมติโก โสสังขังตาสังอปตินังสุทันตาปริวาสังยาจิ ตัสสะสังโฆตาสังอปตินังสุทันตปริวาสังอาทาเส โสปริวุฒาปริวาโส สังขังตาสังอปตินังชารตังมานตังยาจติยทิสังคสะปตะกลังสังโฆอิทันนามัสสะภิกขุโนตาสังอปตินังชารตังมานตังทัทไทยเอสายตนิ สุนาโตเมภันเตสังโฆ อายังอิทันนาโมภิกขุสัมภหุลาสังฆาทิเสสาอาปติโยอาปเช อาปติปริยันตังเอกจังชนะเตเอกจังนะชนะเตระติปริยันตังเอกจังชนะเตเอกจังนะชนะเตอาปติปริยันตังเอกจังสรเตเอกจังนะสรเตระติปริยันตังเอกจังสรเตเอกจังนะสรเตอาปติปริยันเตเอกเจเวมติโกเอกเจนิเพมติโก ระติปริยันเตเอกเจเวมติโกเอกเจนิเพมติโก โสสังขังตาสังอปตินังสุทันตปริวาสังยาจิตัสสะสังโฆตาสังอปตินังสุทันตปริวาสังอัฏฐาเส โสปริวุฒาปริวาโส สังขังตาสังอปตินังชารตังมานตังยาจติ สังโฆอิทันนามัสสะภิกขุโน ตาสังอปตินังชารตังมานตังเถติยัสสะยัสสมโตขมติอิทันนามัสสะภิกขุโน ตาสังอปตินังชารตังมานตัสสะทานังโสตุนะหัสสะยัสสนะขมติโสภาสยะ ทุติยัมปิเอตมะถังวทามิ สุนาโตเมภันเตสังโฆ อายังอิทันนาโมภิกขุสัมภหุลาสังฆาทิเสสาอาปติโยอาปเช อาปติปริยันตังเอกจังชนะเตเอกจังนะชนะเตระติปริยันตังเอกจังชนะเตเอกจังนะชนะเตอาปติปริยันตังเอกจังสรเตเอกจังนะสรเตระติปริยันตังเอกจังสรเตเอกจังนะสรเตอาปติปริยันเตเอกเจเวมติโกเอกเจนิเพมติโก ระติปริยันเตเอกเจเวมติโกเอกเจนิเพมติโก โสสังขังตาสังอปตินังสุทันตปริวาสังยาเจตัสสะสังโฆตาสังอปตินังสุทันตปริวาสังอัฏฐาเส โสปริวุฒาปริวาโส สังขังตาสังอปตินังชารตังมานตังยาจติ สังโฆอิทันนามัสสะภิกขุโน ตาสังอปตินังชารตังมานตังเถติยัสสะยัสสมโตขมติอิทันนามัสสะภิกขุโน ตาสังอปตินังชารตังมานตัสสะทานังโสตุนะหัสสะยัสสนะขมติโสภาสยะ ตาติยัมปิเอตมะทังวทามิ สุนาโตเมภันเตสังโฆ อายังอิทันนาโมภิกขุสัมภหุลาสังฆาทิเสสาอาปติโยอาปัชเช อาปติปริยันตังเอกจังชนะเตเอกจังนะชนะเตระติปริยันตังเอกจังชนะเตเอกจังนะชนะเตอาปติปริยันตังเอกจังสรเตเอกจังนะสรเตระติปริยันตังเอกจังสรเตเอกจังนะสรเตอาปติปริยันเตเอกเจเวมติโกเอกเจนิเพมติโก ระติปริยันเตเอกเจเวมติโกเอกเจนิเพมติโก โสสังขังตาสังอปตินังสุทันตปริวาสังยาเจตัสสะสังโฆตาสังอปตินังสุทันตปริวาสังอัฏฐาเส โสปริวุฒาปริวาโส สังขังตาสังอปตินังชารตังมานตังยาจติ สังโฆอิทันนามัสสะภิกขุโน ตาสังอปตินังชารตังมานตังเถติยัสสะยัสสมโตขมติอิทันนามัสสะภิกขุโน ตาสังอปตินังชารตังมานตัสสะทานังโสตุนะหัสสะยัสสนะขมติโสภาสยะ ทินังสังเขนะอิทันนามัสสะภิกขุโน ตาสังอปตินังชารตังมานตังขมติสังกสัตตสมาตุนเอวเมตังทารยามิ